มาแล้ว จารย์โอ๋ จะให้ไปวิ่งเอ่อ อุบล
ให้ขนของมาของเยอะ
ฮะ
คุณค่าอะไรอีกเหร อย่ามจะไปแล้วบ่
ไปบ้านเสียตินแล้ว ต้องไปเอาแผ่น พี อี ออกดิ มันเดี๋ยวไปเจอลูกรังเดี๋ยว มันทะลุ
นี่เลยเปิดปากทาง
ฮะ เปิดฝาข้างดึงออกแค่นั้นแหละ ฮะ
รถเบอร์สิบ
ข้างบนด้วย
ผมจอดสกูนี่บ่
เป่ากรองก่อน
มีไม่ได้ลม
มี ฝนจะมาอีกแล้วดู พอได้วิ่งบ่
ฮะ
มันไปนี่จะพอได้วิ่งไหมนี่ ไม่ใช่ไปนอนบ่ ฮะ
อยู่บ้านก็นอนทุกกัน
ใช่ไปนอนกินข้าวลิงบ่ ยกหัวไหวไหมนี่เอาคนเดียวนะเอาลองดูสิ จะไหวไหมฮะ คนเดียวจะไหวไหมเอา ลองดูสิ เฮ้ยเอา ลองดูคนเดียว เออเอา เออเอา เออโว้ยไม่ได้หรอกอี ไม่ไหวหรอก <laughs> ยังไงนี่ถ้าอยู่คนเดียวทำไงนี่ ฮะ
อยู่คนเดียวก็ต้องหาวิธีแล้วหรอ
ฮะไม่ไม่ต้องยกสุด ไม่ต้องยกสุดหาอะไรมารอง ให้แต่เปิดนี่ได้อะ ทำไงนี่อยู่คนเดียวทำไงนี่ ไอ้นี่ก็ไม่ตรงนะนี่ดูอะ
ไม่ไม่ตรงต้อง
มันต้องขยับอย่างเงี้ย ทำไม่ได้สูตรเนี่ยมันต้องขยับเข้าอีกนะนี่ หรือว่ามันต้องรองน็อตให้มันเข้าไปวะ
ต้องขยับเข้าในเปล่า
ต้องให้ช่างเจแก้ให้บ่นี่ดูอะ ต้องขยับเข้าไปอีก
อยากนอนฮะ
ไปคนเดียววะ ไปคนเดียว
ไปคนเดียวแล้วไปใครล่ะ
พาเมียไปด้วย
หืม พี่ดาวิ่งอยู่บ้านขี่ไปขี่มา
ทำงานอะไรอยู่บ้าน
รับจ้างไปทั่ว
บอก ทำเที่ยวหน่อยเด้อได้เยอะๆหน่อย เขาได้สิบสองเราต้องสิบสามนะ
รถอยู่ข้าง
ได้ไหม เอาเงียบอีก
หักป้อนนี่เลย
ยกดิยกหัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ยกหัวนิดนึง หนักไหม
ไม่น่ารอบจะหลุดมือ
โอ้ดูหมุนไม่ได้เลยโอ้เคยถอดไหมนี่
กลับแล้ว
ดูอ่ะ โอ้ย สงสัย ปิดตายตั้งนานแล้วมั้งนี่มันเคยถอดเนี่ย
นี่คือแก
โอ้โห อะไรจะแน่นขนาดนั้น เนี่ยถ้าถอดบ่อยมันก็จะถอดง่ายแต่น่าจะไม่เคยถอด เออ เอาหมุนอีกเอาค้อนมาเคาะไหม
โอ้โหเป็นหน้า
โอ้ไม่เคยถอดหรอกนี่
โอ้โหอะไรนี่
น่าจะ โอ้โห เอาอะไรมาเคาะ โอ้ ได้แล้ว
ได้หรืองอ
โอ
โอ้โห
้ อืมไม่เคยถอดเลยแน่นอน
ขนาดน้องมะนาวมันเข้าลูกเล็กเข้านิดนิด
ไปนอนบ้านพี่อ้ำด้วย
ทุกวันนะหรือไงห่างกัน
ไม่ห่างใกล้ๆเนี่ย
ไม่ที่ทำงานกับบ้านพี่อ้ำ
แล้วแต่จะนอนบ่อก็นอนเออ นอนบ้านพี่อ้ำก็นอน
นอนไปได้นอนบ้าน
อืม
เข้าไหม
ถึงไหม
ไหนเป่าตรงไหนพี่ ไม่ให้ลม นี่วะ
นั่นแหละ
ตั้งใช่อยู่
แต่ไม่มีฝุ่นนี่นี่ดู แสดงว่ามันเป่าแต่ลูกนอกลูกในน่าจะไม่ได้ถอดดูว่าถอดยากมากเลย ลมเขาแรงอยู่เด้ เป็นไร
สายมันพัง
อืม โอ้ ถือว่าฝุ่นอยู่ครับ อืม โอ้โห ฝุ่นสะสมเยอะเหมือนกันครับ แสดงว่าก็ไม่ค่อยได้เป่าเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปถอดไอ้แผ่น พี อี ออกนะครับเดี๋ยวขาดขาดแล้วตรงนั้นจุดหนึ่งนะ เอาลองไปหาเงินกันดู ไม่รู้จะหมูหรือจ่า กินอยู่เองเด้อ กินอยู่เองเด้อ กินอยู่เอง แล้วข้าวส่งข้าวสารล่ะ
ซื้อเอาก็ได้ทีละโลสองโลเนาะหม้อนิดเดียวเนี่ยกินคนเดียวมันคงจะไม่ได้สองมื้อ
อืม กินอยู่เองนี่ เอาค่าแรงเท่าไหร่
เอาแล้วแต่พี่แต่สองร้อยไม่เอานะ สองร้อยไม่เอา
สี่ร้อย สี่ร้อย
ฮะ
สี่ร้อย
สี่ร้อยกินเอง
อืม
เหลือสามโลเองนี่เอาค่อยว่ากันเดี๋ยวดูวิ่งงานก่อน
เอาก็ดูก่อนว่า
อ่า
สี่ร้อยก่อน
ร้อยกินเอง
ไม่รู้ว่าไปยังไงหรอกเนี่ย
ได้
ไปตายเอาดาบหน้าเนี่ย
ไม่ตายดิพี่จะไปตายทำไมหรอก
เออ ดูก่อนถ้าเหลือเยอะก็ให้อยู่
เพราะว่า
ให้เพิ่มอยู่
อย่างน้อยให้มีงานก่อนเพราะว่าผมจะไถมอเตอร์ไซค์ออก
โอ้ย
<laughs> ประจำไม่สี่พันหรอก แหม
เป็นไงล่ะเอาเป็นไงล่ะเอาคนเดียวจะทำได้ไหมเอา เออเออโอ้ย ถึงว่าเด้กดไอ้นี่เองไอ้นี่ขยับมันเลยเลื่อนเนี่ย เนี่ย
อ๋อ ทำกับบางฝุ่นเนี่ยถ้าบางฝุ่นหักไม่เรียบร้อยหมดเลย
เนี่ยเวลากดไอ้นี่ปุ๊บไอ้นี่เคลื่อนเลย ยกหัวนิดนึง ดูที่คนเดียวจะทำได้ไหมเอาเออ โอ้ เอาเอาเอา ตอนแรกมันไม่ได้เคลื่อนขนาดนี้นะ เป็นเพราะไอ้กด กดไอ้นี่นี่เอง
ในรู้ในการหกเจ็ด สามก็แบบ
ไหนอ่ะ มันเข้ายากเลย ถอดออกไปบางฝุ่นนี่นะ เนี่ย เนี่ย ได้เลยเนี่ยแบบนี้ ต้องดันเข้า มันต้องรองรองทางนี้ให้มันสูง โอ้ฝนจะมาแล้วดู ไม่ใช่ไปไปนอนวะเนี่ย ไม่ใช่ไปวิ่งได้ห้าเที่ยวจอดบ่ อ่ะ ฮีโน่เป็นงี้แหละ เออ ผมน่าจะตามไปที่หลังอ่ะ เพราะว่าผมต้องอยู่ซื้อของให้ช่างสิงห์ก่อน อ่ะก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ เดชอุดมก็โอ้โหไกลอยู่นะ ประตูก็ปิดไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับต้องเปลี่ยนกลอนใหม่ ป้ายภาษีนี่
เนี่ยอันนี้หกเจ็ดขาดแล้วเนี่ย อันนี้หกเจ็ดเนี่ย
อันนี้ ก็นี้ ยังยังไม่หมดหมดไรตอนไหนนะ
ข้างบนมีนาไงไอ้นี่มัน เดือนหกก็นอ
อ้าวนี่หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เออตายแล้วได้เวลาเสียเงินอีกแล้ว ภาษีขาดอีกโอ้อะ เดี๋ยวต้องต่อภาษีอีกแหละ ไป อันนี้ป้ายเหลืองต่อภาษีโอ้โหแปดพันนู่นนะ ไป ลอง เสียงดวงดูอีกสักรอบพอจะได้ไหม พอจะได้ค่าซ่อมคืนไหม ว้าแต่ช่วงนี้แหมหน้าฝนก็นะ อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่อาจจะทำบ้าง หยุดบ้างแน่นอนนะ บ้านกรวดนี่ตกทุกวันเลยนะไม่มีหยุดเลยนะครับ เนี่ยไปก็ต้องลงทุนเติมน้ำมันไปแล้วพันหนึ่ง เอ๊ะเหมือนรถไอ้ต้อมเลยเมื่อกี้ เอ๊ะถ้าได้เจ็ดรอบแปดนี่แจ่มเลยครับไม่อันนี้มันช้ามากยี่หนึ่งโคตรช้าเลยแบบ โอ้ ช่างสิงห์จะพ่นไอ้รองพื้นได้ไหมนี่ไม่น่าจะได้นะเนี่ย ดูดิ ดูไม่น่าจะพ่นได้ จบงานสี แต่ก็มีงานขัดอยู่นะครับมีงานขัด งานสีน่าจะจบครับวันนี้ไม่น่าจะไม่ได้พ่น ไอฮีนก็จอดยาวเหมือนกันครับฝนตก เมื่อวานนี่โทรไปหาสาวดาวบอกโอ้วิ่งวิ่งจอดจอดเหมือนกัน วิ่งวันจอดวัน นี่ ใครนี่ ไอ้ตาลด้วยวะนี่ ไอ้ตาล <laughs> ว่าจากไหนวะ เอาเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับสู้กันต่อไป